ธรรมชาติมากๆเลย อันนี้มันปลอมนะทุกคน
Puppy
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราจะพากัน ไป ที่ บ้านผีเสื้อนะคะ ซึ่ง ไม่ไกลจากที่เราอยู่ตรงนี้นะ ขับรถจากนี้ไปก็ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ซึ่งเราจะพาลูกหมูนะ ไปเที่ยวดูสัตว์ต่างๆ พวกผีเสื้อ พวก ปลาฉลามอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งอยู่ก็ไม่เคยไปเหมือนกัน แล้วก็ ไปดูด้วยว่าลูกหมูชอบไหม เพราะว่าสัตว์พวกเนี้ย จะเป็นสัตว์เมืองร้อน พวกพืชต้นไม้อะไรเนี้ยจะมาจากแถบเอเชียทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ มาเลย
Uzi.
ถึงแล้วค่ะ มาดูข้างในกันเลย Man, vad är det för någonting? Fisk. ตอนนี้เราอยู่ในสวนผีเสื้อ อุ้ยนั่นอะไรอ่ะ Det är krokodilen. Milo titta.
Kom nu Mello. Kom nu Mello. Kolla, two of them.
อ๋อเห็นเต่าไหมทุกคน มันอาจจะดูแปลก
Mello, Mello.
ที่นี่เนาะแต่ที่เมืองไทยเต่าเราก็มีเยอะแยะเลย แต่ที่ เนี่ย
Kom här. Ser du sköldpaddan där?
ตื่นเต้น นี่ ทั้งเต่าทั้งปลากระเบนอยู่ด้วยกันเลยค่ะ อุ่นมากเลยนะในเนี้ย อุ่นมากเลย ผีเสื้อ สองตัวน่ารักมากเลยสวย ธรรมชาติมากเลย รู้สึกเหมือนอยู่เมืองไทยเลยอะตอนเนี้ย มีฝนมี ต้นอะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าต้น อุ้ยนี่ไงต้นกล้วย อยู่เมืองไทย นี่ค่ะ เดี๋ยว ชาร์คอฟจะไปดูปลาฉลามกันเนาะ ทิต้าเมลชิกลิง ไก่ นี่ไก่ มี อุ้ยเด็กกลัว นี่มาแล้วนะ แม่ละบอกก้มเลย อุ้ย อุ้ย
Vad är det?
Jag kommer.
Det är som pappa trampar på det där.
Det är stor rockar.
Nu kommer den.
Titta.
นี่เขากินสับปะรดนะคะทุกคนเขาก็จะแขวนไว้ สีเหลืองนี่คืออะไรเราก็ไม่รู้ โอ๊ยขี้เกียจนะเราอะ นอนอยู่ได้ ทุกคนมานี่ก่อน เจอต้นไผ่ค่ะ นี่ต้นไผ่ <laughs> ต้นไผ่ แต่ไม่มีหน่อหรอก อ๋ออยากกลับบ้านเลย อันนี้คล้ายๆต้นหม่อนนะคะ สวย Vad är det för något? Krokodil.